สิบหก ซีรีส์ที่มี Luoyunxi จะมีเรื่องไหนบ้างไปชมพร้อมกันค่ะ Love is Panacea มีทั้งหมด สี่สิบ ตอน Luoyunxi รับบทเป็นกู้อินเจิง Immortality มีทั้งหมด ห้าสิบ ตอน Luoyunxi รับบทเป็นฉูหวานหนิง เหยียนซินจี้ Luoyunxi รับบทเป็นเจียงซินไป จันทาอัสดงมีทั้งหมด สี่สิบ ตอน Luoyunxi รับบทเป็นฐานไถจิน มัทุรสหวานล้ำสลายเป็นเท่าราวเกล็ดน้ำค้างมี หกสิบสาม ตอน Luoyunxi รับบทเป็นรุ่นอี้ แสงประกายแห่งหัวใจมีทั้งหมด สี่สิบ ตอน Luoyunxi รับบทเป็นหลัวเปิ่น เกมรักซ่อนกลลวงมีทั้งหมด สามสิบสอง ตอน Luoyunxi รับบทเป็นลี่เจ๋อเหลียง ลวงรักเล่จารชนมีทั้งหมด สี่สิบสอง ตอน Luoyunxi รับบทเป็นโจเสี่ยวซาน ครึ่งทางรักมีทั้งหมด สามสิบหก ตอน Luoyunxi รับบทเป็นหยวนซ่วย ไฟผ่านจันทร์มีทั้งหมด สี่สิบแปด ตอน Luoyunxi รับบทเป็นซ่างกวนโท คำสาปรักชายาผมขาวมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ตอน Luoyunxi รับบทเป็นหลงฉี สัมผัสรักกุมารแพทย์มี สี่สิบสอง ตอน Luoyunxi รับบทเป็นเซินเทอร์ ลำนำรักเทพสวรรค์มี ห้าสิบสี่ ตอน Luoyunxi รับบทเป็นเสวียนหยวนชิงหยาง สัญญารักจิ้งจอกในผืนภาพมี ยี่สิบสอง ตอน Luoyunxi รับบทเป็นหยูเหยียน รอรักกลับมามีทั้งหมด สามสิบสอง ตอน Luoyunxi รับบทเป็นเหออี้เฉิน The Spring of My Life Luoyunxi รับบทเป็นกัวหยาง เพื่อนๆดูเรื่องไหนแล้วชอบเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ